วิธีชำระเงิน เลือกสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อจากตะกร้า จากนั้นกดสั่งซื้อสินค้าที่ต้องการชำระเงิน โดยทำการติ๊กสินค้าที่ต้องการชำระเงิน หลังจากกดสั่งซื้อสินค้าแล้ว สถานะบิลสั่งซื้อจะขึ้นเป็นรอชำระเงิน เมื่อเติมเงินเรียบร้อยแล้ว สามารถชำระค่าสินค้าได้ทันที โดยใส่รหัสผ่านและคลิกชำระเงินในคำสั่งซื้อนั้นๆ หากราคาสินค้าไม่ตรงกับหน้าเว็บ Taobao หนึ่งหกแปดแปด และ Tmall ให้ทำการแจ้งแอดมินก่อนชำระเงิน หลังจากชำระเงินค่าสินค้าแล้ว ระบบจะทำการสั่งซื้อสินค้า จากนั้นรอให้สินค้าถึงโกดังไทย กรณีหากชำระเงินค่าสินค้าไปแล้ว แต่ระบบไม่สามารถทำการสั่งได้ เจ้าหน้าที่จะทำการแจ้งและระบบจะคืนเงินเข้าสู่กระเป๋าของลูกค้าค่ะ